เอาละครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวความรักในเครื่องแบบนะครับผมเพราะนี่คือเรื่องราวท่ามกลางความเข้มงวดครับในโรงเรียนตำรวจหญิงพีชเพื่อนร่วมห้องที่เคร่งวินัยหัวใจเต้นแรงทุกครั้งครับเมื่อเธอได้พบจดหมายข้อความในล็อกเกอร์จากฟ้าใสเพื่อนสาวที่เป็นเหมือนแบตสำรองอันแสนอบอุ่นที่ดูแลเธอไม่เคยห่าง รวมไปถึงมิวและกวางคู่ซ้อมยิงปืนที่เย็นชาที่มักจับมือกันแน่นเกินจำเป็น ทั้งหมดเริ่มตั้งคำถามครับว่านี่เรายังเป็นแค่เพื่อนกันจริงหรือเปล่าท่ามกลางเสียงหัวใจที่ดังมาพอกับเสียงปืน ทำให้ทุกคนต้องเผชิญความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน ในความสัมพันธ์ที่ดูยังไงก็ไม่เนียนว่าเป็นเพื่อน และนี่คือ stage เพื่อนแบบใด จาก จี แอล หนึ่งห้า หุงและ จี แอล หนึ่งหก แผ่นนี้ครับ
จะรับบทเพื่อนอีกนานไหมก็ฉันว่าเธอทำไม่ไหว I see it มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวันชอบเอาใจไม่อยู่นี่มันเพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใด ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียน โทรหากันทั้งวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ baby what you do นี่มันเพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใด แบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟน ว่าเปล่า
วันนี้เตรียมสอบวินัยขั้นสุดท้าย ใครมาสาย โดนเพิ่มรอบวิ่ง
รับทราบ See you bro.
เจอกัน เจอกัน
โอเค กาแฟไปไหนอะ พีท
ฮะเฮ้ย
กาแฟไม่ใส่น้ำตาลที่เธอชอบอะ
เพื่อนแบบไหนกัน ถึงรู้ว่าฉันชอบกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอะ
แบบที่ มองหน้าแล้วรู้ว่าเธอชอบอะไรอะ
เธอนี่ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ก็แน่นอนสิคะ ก็เป็นตำรวจนี่คะ
นี่ตำรวจหรือนักสืบเนี่ย
ถ้าเป็นคดีหัวใจเธอ ฉันก็พร้อมสืบนะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลย
ไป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 ไกล
มีแล้วมีแล้วมีแล้วฝั่งนู้น อย่ากลัวแรงถีบสิ จับแน่นๆหน่อย
แบบเนี้ยแน่นพอไหม
พอแล้ว นี่เธอจะบีบนิ้วฉันหักอยู่แล้วเนี่ย อืม แต่เธอนี่ เก่งขึ้นมากเลยนะ ฉันคอยสังเกตเธออยู่
คอยสังเกตฉันอยู่ทุกขนาดนี้เนี่ย คิดว่าฉันเป็นผู้ต้องหา หรือคิดว่าฉันเป็นอะไร
ก็เป็นเพื่อนนะสิ แต่เพื่อนแบบไหนอะเหรอ เรียนวิเคราะห์ใจคนมาแล้ว ก็หาคำตอบเอาสิ
แย่มองสิ มีสมาธิหน่อย
ทำไงได้อะก็สมาธิฉันมันอยู่ที่เธอ เฮ้ย ระวัง
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว
เพื่อนแบบไหนอ๋อ ถึงเป็นห่วงกันขนาดเนี้ย
แบบมากกว่าเพื่อนถึงได้ห่วงขนาดนี้ไง
นี่
อย่าลืมทานนะ เวเฟอร์ของโปรดที่เธอชอบอะ
เธอนี่ รู้ทุกอย่างเลยนะ
ก็พอดีว่าฉันเรียนวิชาวิเคราะห์ใจคนมา เรื่องข้อมูล basic แบบผู้ต้องหาคดีพิเศษแบบเธอเนี่ย ฉันจะไม่รู้ได้ไง
มา
เอ้า
โทษที
เอาแล้วนะ จ้องขนาดนี้ไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อยดิ แต่ก็หยุดไม่ได้อะ
เอ้า
ฉันว่านะ เราควรเลื่อนจากคู่ซ้อมเป็น
คู่ใจเหรอ
ถ้าสอบผ่านครั้งนี้ ฉันจะไม่ฝากของที่ล็อกเกอร์แล้วนะ
ทำไมอะ
เพราะว่าฉันอยากฝากใจไปตรงๆมากกว่า เพื่อนที่รู้ใจกับคนที่ใช่ มันเป็นคนเดียวกันอะ
ที่มันทำเป็นเฉยๆคิดว่าฉันไม่รู้เลยถ้ามันบังเอิญน่ะรู้นะเธอตั้งใจ ที่มาคอยตัวติดฉันแต่บอกว่าเราน่ะเพื่อนกัน มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันไม่ใช่ เคยดู story ตัวเองเปล่าเห็นไหมว่ามีแต่ฉัน เคยเช็ค your chat บ้างหรือเปล่า ก็คุยกับฉันทั้งวันแล้วฝันถึงใครบ้างเปล่าถ้าให้เดาก็มีแต่ฉัน จะรับบทเพื่อนอีกนานไหม แต่ฉันว่าเธอทำไม่ไหว I see it มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวันชอบเอาใจไม่อยู่นี่มันเพื่อนแบบใจ เพื่อนแบบใด ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียนโทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ baby what you do เพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใดแบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟนว่าเปล่า แอบถ่ายรูปฉันไว้เพียบคงคิดว่าเงียบโทษค่ะดูออก ทักมาทุกห้านาทีรู้ปะแบบเนี้ยฉันแปลว่าชอบ พี่อิงเขากล่าวเอาไว้นะว่าสายตามันไม่เคยหลอก ถ้าเธอน่ะกลัวเสียเพื่อนใช่ค่ะควรเลื่อนเป็นแฟนขอบอก I see it มองที่เธอเมื่อไรก็แอบมองฉันอยู่ ตามฉันได้ทั้งวันชอบเอาใจไม่อยู่นี่เพื่อนแบบใจ เพื่อนแบบใจ ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียนโทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ baby what you do เพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใจ แบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟนว่าเปล่า
ส่งเสียงให้ จี แอล สิบห้า ฮุ้งและ จี แอล สิบหก แพนนี่